สวัสดีค่ะ พี่พรค่ะ จากญี่ปุ่นค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสวนยาสูบของชาวสวนญี่ปุ่นนะคะ ก่อนสิปลูกเพิ่นก็สิเตรียมดินใส่ปุ๋ยถิ่มไว้ เดือนสองพอเดือนสามเพิ่นก็สิมาไถแบบดะแล้วก็ห่มพลาสติกไว้ ช่วงนั้นเพิ่นก็สิเพาะต้นกล้าค่ะ การเพาะต้นกล้าเพิ่นเพาะเดือนสามค่ะ แล้วก็ลงเดือนสี่ ต้นเดือนเลยค่ะ ส่วนตัวพลาสติกเพิ่นห่อดินเพิ่นจะใช้ตัวนี้ค่ะ ซึ่งจะมีราคาแพงกว่าสีดำ เพราะว่าหนึ่งคือการป้องกันแมลงข้างๆเห็นไหมจะเป็นสีขาวอลูมิเนียม การป้องกันแมลง แล้วก็พลาสติกนี่ก็สิช่วยรักษาเรื่องความอบอุ่นของดิน เพื่อให้ต้นกล้าใหญ่เร็ว อันนี้เพิ่นเพิ่งลงได้สองอาทิตย์นี่ใหญ่แล้ว ตอนเพิ่นลงต้นกล้าน้อยๆเอง ใบเลี้ยงแค่สามใบ อันนี้ก็มุมหนึ่งของสวนยาสูบค่ะ อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งของสวนยาสูบค่ะ อันนี้ก็สวนยาสูบค่ะ สวนยาสูบนี่อยู่ของหมู่บ้านไซเรนยิของอิบารากิค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ